ถ้าอยากให้เพจโตไวอย่าทำนิสัยสแปม เพื่อนๆบางคนยังไม่เข้าใจนะคะว่านิสัยสแปมมันคืออะไร ก็คือนิสัยที่ทำแล้วเกิดความน่ารำคาญ ก่อกวน แล้วก็ไม่มีประโยชน์ แต่คนส่วนใหญ่ชอบทำ อย่างเช่น การโพสต์คลิปรัวๆ การคอมเมนต์รัวๆ การคอมเมนต์ซ้ำๆคำเดิมๆ การกระทำแบบนี้ AI จะเข้าใจว่าเราเป็นสแปม แล้วเมื่อไหร่ที่ AI เข้าใจว่าเราเป็นสแปมแล้วล่ะก็ เพจเราจะถูกปิดการมองเห็นฝังกลบแบบไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเพื่อนๆจะโพสต์อะไรควรเว้นระยะห่าง เวลาจะคอมเมนต์อะไรอย่าคอมเมนต์รัวๆ อย่าคอมเมนต์ซ้ำๆคำเดิมๆนานๆ ถ้าไม่อยากถูกปิดกั้นการมองเห็น แต่ถ้าเพจของเพื่อนๆถูกปิดกั้นการมองเห็นไปแล้วเพื่อนๆจะดูแลตัวเองยังไงล่ะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือ เลิกทำนิสัยสแปม ลงคลิปไปเรื่อยๆ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง AI ก็จะเปิดการมองเห็นให้เพจของเราเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้ายังไม่หยุด เพจเราก็จะถูกปิดการมองเห็นแบบนี้ไปตลอด สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า